สวัสดีครับ พบกับปาดแม่โจ้พันไม้นะครับ วันนี้พามาดูทุเรียนนะครับ ในสวนที่ปลูกเอาไว้นะครับ ก็รอบนี้ก็ จะปลายเดือนแล้วนะครับเพิ่งได้เข้ามานะครับ แต่ก็ให้แม่มาเปิดน้ำนะครับ แหล่งนี้นะครับก็ ไม่ได้ลงสารเคมีนะครับ ก็จะทดลองดูนะครับว่าการทำทุเรียนแบบ ไม่ใช้สารเคมีเนี่ย จะเป็นยังไงนะครับต้นนี้ก็คือเพี้ยหอยลงนะครับ ก็ลองปล่อยดูนะครับ ไม่ต้องพ่นดู ครับตอนนี้ก็มาเจอในกลุ่มของ นี่นะครับ เพี้ยกระแจ้นะครับ ซึ่งทุเรียนเนี่ย นะครับ ก็ มีเพี้ยหอยลงแล้วก็มีที่ตาย นะครับที่ นะครับ เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ เพราะว่าในส่วนของทวดที่ผมเข้าไปนะครับ ที่เราลงคลิปที่แล้วไปนะครับ ก็เป็นทุเรียนอินทรีย์นะครับแหล่งนั้นก็เคยเจอในกลุ่มของเพี้ยหอย แต่อยู่ก็หายไปหมดนะครับ ก็จะมีในกลุ่มของราเหลืองนะครับ เข้ามากิน แต่เป็นพื้นที่ที่ปลูกผสมผสานนะครับ แต่แปลงนี้เราลงนะครับ ก็เป็นลักษณะของ ต้นคู่3 9 คูณ 10นะครับ ตอนนี้ก็คือเราอาศัยใส่ปุ๋ยให้น้ำอย่างเดียวนะครับ นี่ก็เป็นหมอนทอง ส่วนใหญ่ก็จะเสริมรากเอาไว้นะครับ เป็นทุเรียนเสริมรากนะครับมาปลูก ครับก็มีที่สมบูรณ์ ครับแล้วก็ ตัวไหนที่มันมีปัญหานะครับ ในกลุ่มที่มีปัญหาเราก็เอา มาปลูกซ่อมนะครับ เพราะว่าต้นพันธุ์เราเองนะครับ ผมก็จะเสริมรากมาเองนะครับ เรามาสังเกตนะครับ นี่ ต้นนะครับชุด เดี๋ยวให้ดูนะครับว่าชุด นี้นะครับ เราปลูกไว้ก่อนหนึ่งอันนี้คือ1ต้นนะครับ แล้วก็สมัยนั้นก็คือนี้ต้นหนึ่งต้นที่2นะครับ แล้วก็ ต้นที่3นะต้นนี้นะครับ พอเราปลูกไปนะครับ มันไม่โต นะครับ มันไม่โตหรือมันโตช้าเนี่ย เราก็เลย เอาต้นอื่นมาปลูกนะครับ3ต้นนี้นะครับ เราปลูกเสร็จเนี่ย มันไม่ค่อยโตครับ ยอดไม่เดินไม่สวยนะครับ แต่พอเราต้นอื่นมาปลูกห่างกัน นะครับเนี่ยครับประมาณ50เซนเพิ่มอีก3ต้น เพราะของเดิมทั้ง3ต้นเนี่ยมันไม่สวยนะครับ มันไม่สวย ก็เลยเอาต้นใหม่มาเพิ่มนะครับ ดูนะครับ พอต้นใหม่มาเพิ่ม มันสวยขึ้นมาทั้ง2ต้น นะครับ ต้นนี้ยอดก็มานะครับ ต้นนี้พุ่มก็ออกนะครับ ต้นนี้จากที่ไม่สวยพุ่งขึ้นไปเลยนะครับ ต้นนี้ก็สวยขึ้นมาทันที นะครับต้นนี้ก็พุ่งขึ้นไปนะครับ ส่วนอีกต้นนึงกำลังครับต้นนี้ กำลังที่จะแตกนะครับ นี่ครับลักษณะของทุเรียนเนี่ย เอาแน่เอานอนไม่ได้นะครับ เหมือนต้น เมื่อกี้เหมือนต้นนี้นะครับ ใหญ่ๆอย่างนี้นะครับ บางครั้งนะครับเผลอๆนะครับ นะครับถ้าเผลอ หลายหลายอย่างว่าเรื่องของน้ำส่วนใหญ่จะเรื่องของน้ำนะครับ เผลอในเรื่องของการฮุดการไม่ให้น้ำหรือว่าใส่ปุ๋ยเยอะ ตายได้นะครับแต่ถ้าเรื่องของโรคระบาดลงเนี่ยส่วนใหญ่ถ้าต้นอย่างนี้เขาจะ สู้กับโรคได้อยู่นะครับดังนั้นก็คือ บางต้นนะครับไม่โต พอไม่โตเนี่ยเราเอาต้นอื่นมาปลูกข้าง ปลูกเสริม นะครับมันโตขึ้นไป นะครับเหมือนชุดนี้นะครับ เนี่ยพอเอามาปลูกคู่กัน ต้นหนึ่งก็ยอดมาอีกต้นหนึ่งยอดก็จะเดินนะครับ เดี๋ยวถ้ามันแน่นเกินนะครับก็ค่อยมาตัด ส่วนนี้จะเป็นก้านยาว ครับอันนี้ก็ในกลุ่มของชะนีก็จะโตค่อนข้างที่จะ ขึ้นคู่กันเลยนะครับ นี่ชะนี ครับอันนี้ก็ เราปลูกได้ประมาณ ปีกว่านะครับเพราะว่าถ้า ครบธันวาเนี่ยจะครบ2ปีนะครับ พอเราปลูกฟังลำไยคิดตั้นไปก่อนนะครับลำไยคิดตั้นครบ2ปีละ สวนทุเรียนเนี่ยเราจะปลูกหลังเพราะว่าเราปรับพื้นที่ดินเสร็จช้า นะครับก็อันนี้เดือนพฤษภามิถุนาครับมิถุนาถ้าเดือนธันวาเนี่ยพวกนี้ก็จะครบ2ปี ครับ ผมใช้วิธีในการยกร่อง นะครับยก ร่องให้มันยาวนะครับตัวนี้ เพราะว่าดินเรามันเหลือ อันนี้ก็ต้นนี้ยังเป็นทุเรียนบ้านอยู่นะครับ นี่ในกลุ่มของหลงลับแลนะครับในกลุ่มของหลงลับแลหลินลับแล แล้วก็ในกลุ่มของโอชีนะครับ โซนนี้ก็จะเป็นเดี๋ยวไปดูโอชีหน่อยโอชีหรือน้ำดำนะครับรสชาติดีนะครับ ผมรับประทานแล้วชื่นชอบ นะครับ นี่เลยนะครับ3ต้น ชุดนี้ยังไม่ซ่อมนะครับแต่ก็โตช้าอยู่ นะครับก็ใส่ในกลุ่มของขี้ไก่แกบนะครับ ใส่เพื่อปรับปรุงดินนะครับ เดี๋ยวต่อไปก็ต้องอาจจะต้องใช้ในกลุ่มของเชื้อไคโตเดมานะครับเพื่อมาย่อยสลายอีกรอบหนึ่ง นะครับเราใช้ขี้ไก่แกบเยอะไม่ได้นะครับตัวขี้ไก่เชื้อรา เป็นตัวเชื้อราได้อย่างดี ตรงนี้ก็ นี่ครับใบค่อนข้างที่จะดูใบสวยนะครับใบชะนีใบสวยมากนะครับ ครับก็สูง ครับบอกนะครับว่าผมไม่ได้ ใช้สารเคมีแต่ว่าเวลาผม ทำแปลงทุเรียนนะครับในแปลงในร้านเนี่ยเราต้องใช้สารเคมีในการดูแลทุเรียนไม่ว่าจะเป็นฮอร์โมนไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยไม่ว่าจะเป็น ยาแมลงหรือ โรคนะครับเราต้องใช้ในกลุ่มนั้นนะครับแต่พอลงแปลงเนี่ยผมอยากจะลองดูนะครับ อันนี้ก็เริ่มนะครับเริ่มที่จะ ไม่แน่ใจนะครับว่าในกลุ่มนี้เป็นสายพันธุ์อะไร แต่ตัวนี้ดูลักษณะใบผมมีรู้สึกว่าจะมีในกลุ่มของนางงาม เป็นโซนนี้ทั้งโซนนะครับผมจะเก็บพวกทุเรียนพื้นบ้านมาลงนะครับ แต่เขาต้องดูก่อนว่าเป็นกลุ่มของต้นไหนบ้าง ครับบางต้นเนี่ยปลูกทุเรียนบ้านนะครับไว้ โซนนี้นะครับ แล้วก็ทุเรียนพันธุ์ก็ตายนั่นเป็นทุเรียนบ้านใหญ่ก็ต้องใช้วิธีการเหน็บยอดเอา โซนนี้ยังเล็กอยู่ครับเพราะว่าโซนนี้ผมได้ต้นกล้าทุเรียนสายพันธุ์มาต้นเล็กๆนะครับพอผมรวบรวมสายพันธุ์ทุเรียนบ้าน นะครับแต่ก็ปลูกทุเรียน พื้นบ้านนะครับ ทุเรียนพื้นบ้านที่เราใช้วิธีเพาะเมล็ด นะครับปลูกไว้ก่อนส่วนทุเรียนบ้านพื้นบ้านที่เราเสียบยอดมานะครับเราไปปลูกต้นเล็กมันก็โตช้า นะครับ เนี่ยพวกคู่3นะครับ นี่ก็จะมีในกลุ่มของน้องหยิบมาด้วย ครับก็ปลูกหลากหลายสายพันธุ์ โอเคนะครับอันนี้ก็พามาดูทุเรียนที่ปลูกนะครับทุเรียนอินทรีย์เนี่ยไม่มีอยู่จริงนะครับจริงๆที่เขาบอกก็จริงนะครับเพราะว่า พอมันโตขึ้นนะครับโรค นะครับไม่ว่าจะเป็นมะเร็งไม่ว่าจะเป็นไฟทอปธอร่าหรืออะไรก็แต่เนี่ยมันมีเยอะถ้ายิ่งมันระบาดเยอะเนี่ยเราต้องควบคุมนะครับ แต่ถ้าเรามีชีวภัณฑ์นะครับบิโวเรียเชื้อคาโตเดมาเนี่ยเราใช้ได้แต่ต้องใช้อย่างต่อเนื่องใช้อย่างบ่อยนะครับ เนี่ยของผมก็ปลูก นะครับก็ ครับถ้าสมมติว่าในกรณีที่โรคระบาดมันหนักเกินนะครับเราก็ต้องมีการ ฉีดเพื่อคุมนะครับฉีดเพื่อฆ่านะครับ ก็จริงๆเนี่ยผมทำทุเรียนเนี่ยผมก็อยากจะใช้ในกลุ่มของฮอร์โมนในกลุ่มของ ทำให้ต้นทุเรียนสวยนะครับแต่ว่าปัญหาหลักของผมก็คือหนึ่งผมไม่มีเวลานะครับตื่นเช้ามานะครับ ต้องออกร้านก่อน8 โมงนะครับต้องไปเปิดร้านนะครับต้องส่งลูกโรงเรียนก่อน8 โมงเช้านะครับหลังจากนั้นก็คือกลับถึงบ้านปิดร้าน5 โมงนะครับถึงบ้านก็5 โมงกว่าเกือบ6 โมงนะครับบางครั้งก็ไม่ค่อยได้มีเวลาก็เลยเป็นสวนทุเรียนที่ปลอดสารนะครับไม่ใช่สารเคมีเพราะว่าเราไม่มีเวลานะครับมันก็โตก็คือมีพ่อนะครับก็เข้ามาดูแลให้นะครับแม่ก็มาเปิดน้ำนะครับเติมปุ๋ยนะครับก็เราเลี้ยงให้มันแข็งแรงนะครับเนี่ย จริงๆเนี่ยใบสวยเนี่ยถ้าจริงๆเนี่ยมันต้องฉีดฮอร์โมนฉีดปุ๋ยเข้าไปแต่ว่านี่ก็คือเกิดจากที่เราให้แต่ปุ๋ยกับน้ำอย่างเดียวนะครับเพราะเรื่องของการดูแลนะครับทำทุเรียนนะครับ เหมือนที่ผมพาไปดูคลิปที่แล้วที่ในสวนของยายนะครับ ยายเนี่ยจะชอบเอาหญ้าอะไรไปใส่ในโคนแล้วก็พอโตๆมันก็เริ่มตายแต่ว่าพอตายแล้วก็ไปซ่อมใหม่นะครับอันนั้นคือคนแก่เขาทำนะครับส่วนเราก็ทำแบบง่ายๆอย่างนี้เลยครับผม นี่ก็คือใหญ่ที่สุดในสวนนะครับ3ต้นนี้ที่พามาดูส่วนที่เหลือก็มีเล็กๆมีอะไรอยู่นะครับโอเคนะครับฝากติดตาม YouTube ปาดแม่โจ้พันธุ์ไม้ด้วยครับสวัสดีครับ